โอ้คงด้วยบุญปางบันตัวฉันจึงได้มาเจอเออเฮอเจ้างามเหลือเกิน จะมองแห่งใดงามตางามทางที่ท่าพาเพลินเจ้างามเกินกว่า
คุณจักรเพชร คุณมาทำอะไร
ก็เห็นสาวชุดแดงสวยๆเดินไปเดินมาก็เลยตามมาดูอะแด ที่แท้คือภาวนีนี่เองอ่ะ
ไหวไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เกาเต่างับลูกคอเสียงเปลี่ยน
โอ้โอ้ไม่ก็เห็นคุณภาวดีมาเดินเปลี่ยวๆคนเดียวไงครับก็เลยตามมาดูแหม
อ๋อก็จะมาดูเต่าทะเลไม่คิดว่าจะเจอเต่าพันธุ์ใหม่
อ๋อใช่ เพราะว่าที่นี่คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีไหนๆมาทั้งทีแล้วก็เลยขอมาอยู่ในเต่าบ้างเนี่ย
โอ้โหมาเดี๋ยวพาไปดูเต่าจริงๆดีกว่าไม่ต้องออก
แต่ว่า ช่วยเอาออกไปจากปากเต่าหน่อยเถอะเนี่ยนะ
โอ้ยโอ้ยแล้วเข้าไปได้ยังไงทำไมออกไม่ได้มา เร็ว โอ้
วันนี้รายการยิ้มมุมปากพาคุณผู้ชมมายังแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ในเขตฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งที่แรกที่พิธีกรทั้งสองพามาในวันนี้ก็คือ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล แหล่งเรียนรู้วงจรชีวิตของเจ้าเต่าทะเลที่น่ารักน่าชัง ตั้งแต่ตัวน้อยๆไปจนถึงตัวโตๆมาถึงที่นี่ทั้งที งานเนี้ยจะเดินต้วมเตี้ยมไม่ได้นะฮะ เพราะพื้นที่กว้างเสเหลือเกิน ตามคุณภาวินีและคุณจักรเพชรไปดูกันดีกว่าครับ
และตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
อย่างที่เห็นด้านหลังนะคะที่นี่คือบ้านเต่าทะเลเฉลิมพระเกียรติค่ะซึ่งเป็นจุดแรกที่นักท่องเที่ยวจะแวะเวียนมาชมความน่ารักของเต่าทะเลโดยเฉพาะเต่ากระแล้วก็เต่าตะหนุด้วยค่ะ
โอ้โหน่าสนใจไปอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ไปชมความงดงามของน้องเต่ากันดีกว่าเนาะ
ค่ะไปเลย
เห็นพิธีกรของเรามีความตั้งใจให้ปลาหมึกจนน้องเต่าต้องมาแย่งกันกินแบบเนี้ย ก็ที่นี่คือสถานที่จัดแสดงพันธุ์เต่าขนาดใหญ่ ที่ให้เด็กๆและนักท่องเที่ยวได้รู้จักกับเต่าทะเลมากยิ่งขึ้น เป็นการจำลองวิธีการดำรงชีวิตให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด นอกจากการให้อาหารจะทำให้พิธีกรของเราสนุกสนานกันใหญ่แล้ว ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือบ่ออนุบาลเต่าที่พี่ๆทหารเรือเขาอนุบาลไว้ตั้งแต่แรกเกิด จนถึงเกณฑ์ที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อคืนความสมดุลให้กับระบบนิเวศท้องทะเลนั่นเอง
มานี่มา
นี่นะคะคือบ่ออนุบาลเต่าทะเลค่ะ ที่นี่เขาก็จะเพาะพันธุ์ตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่จนกระทั่งอายุประมาณ1 ปีก่อนที่จะปล่อยลงทะเลด้วยค่ะ
และนอกเหนือจากเต่าเพาะพันธุ์เองก็ยังมีเต่าตัว
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เต่าตัวนี้ครับหมายถึงว่านอกเหนือจากเต่าที่ทางศูนย์อนุรักษ์ได้เพาะพันธุ์แล้วนะครับก็ยังมีเต่าที่ติดอวนติดแหของชาวบ้านนำมารักษาไว้ที่นี่ว่ากันว่าอายุมันตอนนี้อายุถึง20
ค่ะ
ปีเลยทีเดียว
โอ้อยากเห็นอะ
จะตัวใหญ่ขนาดไหน ภาวนีพาดูหน่อยสิ
ไปดูเลยค่ะ
เฮ้ยเต่าน่ารักด้วยแต่เต่าเธอไม่ไหวนะเต่าเธอแฉะมาก
มาถึงบ่ออนุบาลเต่าทะเลทั้งทีนะคะ ก็ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเต่ากันสักหน่อยค่ะ ตอนนี้อยู่กับพันจ่าเอกวิสุทธิ์กระชนนะคะ หรือว่าพี่ไก่ต้องถามนิดนึงค่ะว่าบ่อที่เราเห็นแต่ละบ่อนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
ครับในส่วนนี้เราก็เริ่มเลี้ยงอนุบาลตั้งแต่อันนี้2สัปดาห์ครับ2สัปดาห์ 3สัปดาห์1เดือนเดือนกว่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราต้องไปเอาลูกเต่าแรกเกิดเนี่ยมาช่วยเลี้ยงอนุบาลเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเรามีการทำการวิจัยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติเนี่ยพอเขาเกิดจากไข่แล้วคลานลงทะเลไปเนี่ย1,000ตัวจะมีโอกาสรอดเหลือแค่1ตัวครับ1ในพันเลยครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะสูญพันธุ์ก็มีเยอะครับเราก็
ครับ
แล้ว
เลยเอามาช่วยเลี้ยงให้เขาแข็งแรงอายุ3เดือนขึ้นไปครับเราถึงจะปล่อยครับผม
3เดือนถึงจะปล่อยได้
ค่ะทำไมต้อง3
อ๋อ
เดือน
คือเราทำการวิจัยแล้วว่าถ้าเขาอายุ3เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยศัตรูธรรมชาติจะไม่สามารถทำร้ายได้เลยจะเหลือศัตรูอย่างเดียวคือคนครับ
อ๋อ
พี่จ่าไก่ก็ยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะครับว่าเต่าที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเมื่อมันโตเต็มวัยมันจะว่ายน้ำออกไปหากินไกลถึงประเทศฟิลิปปินส์บางตัวก็ว่ายไปหากินที่ประเทศเวียดนาม แต่ที่น่าอัศจรรย์พวกมันจะกลับมาวางไข่ที่เกาะขามในเขตฐานทัพเรือสัตหีบเหมือนเดิม
ไปหาหน่อยอย่าลืมเอาแหนมเมืองมาฝากเอากุ้งพันอ้อย เอาบันเจ้า เอาบันหมี่มาฝากด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาเขาก็จะมา ชม วงจรชีวิตของเต่าที่อยู่ในอาคารบรรยายนะครับแล้วก็อาจจะมาร่วมกิจกรรมในการให้อาหารเต่าเพื่อดูความน่ารักของเต่าแล้วก็ไปดู โรงอนุบาลเต่าที่อนุบาลตั้งแต่1เดือนจนถึง1ปีถึง8เดือนถึง1ปีเนี่ยครับในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรามุ่งเน้นในส่วนของ การปลูกฝังจิตสำนึกนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่อยากจะให้พวกเขาเนี่ยร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไปพร้อมกับกองทัพเรือเราครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ การอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลแล้ว ที่ต่อไปที่คุณจักรเพชรจะพาดิฉันไปคือที่ไหนคะ
แน่นอนที่สุดนะครับว่ามาถึงถิ่นชายชาติราชนาวีไทยก็ต้องไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าชายชาติทหารเรือนั่นก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยนั่นเองครับ
การเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาแหลมปู่เจ้าเพื่อสักการะพระบรมรูปกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้นคุ้มค่าแก่การเดินทางขึ้นไปจริงๆไหนจะมีลิงที่มาคอยต้อนรับอย่างน่ารักน่าชังจนคุณจักรเพชรต้องลงไปเซฮาย ว่าแต่ นั่งคุยกันอยู่นานคุยกันรู้เรื่องด้วยเลยฮะคุณจักรเพชร
และจุดที่เรายืนอยู่นี้ครับคือบริเวณแหลมปู่เจ้าครับซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระบรมรูปของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยบิดาแห่งกองทัพเรือไทยนั่นเองครับ
คุณจักรเพชรรู้หรือเปล่าว่าที่นี่ยังมีจุดชมวิวที่สามารถดูทะเลได้ถึง360องศาอีกด้วย
ว่า โอ้ว้าวก่อนที่จะไปชมความงามของท้องทะเลไทยเราไปนมัสการขอพรจากกรมหลวงชุมพรกันก่อนดีกว่าครับ
มาถึงที่นี่พิธีกรของเราเลยไม่รอช้าหยิบธูปเทียนพร้อมดอกกุหลาบมากราบไหว้เสด็จเตี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยภายในศาลแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับซึ่งเป็นประติมากรรมรูปหล่อขนาดเท่าพระองค์จริงให้พิธีกรของเราได้มากราบไหว้ขอพรและปิดทองเพื่อความสำเร็จ เสร็จสับคุณจักรเพชรก็ขอจุดประทัดเสริมสิริมงคลตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังแต่งานเนี้ยคุณภาวินีดูท่าจะกลัวเสียงประทัด งั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณจักรเพชรเถอะฮะ เห็นบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ต้องบอกว่าบนจุดชมวิวของแหลมปู่เจ้าสามารถมองเห็นท้องทะเลในเขตของฐานทัพเรือสัตหีบในมุมต่างๆได้อย่างจุใจสมแล้วที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยว Amazing Thailand จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาเที่ยวชลบุรีทั้งทีทีมงานยิ้มมุมปากไม่พลาดพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเมืองพัทยา เมืองแห่งสีสันที่ไม่เคยหลับไหลงานเนี้ยคุณจักรเพชรอาสาขี่ตุ๊กตุ๊กพาคุณภาวินีชมเมืองกันสักหน่อย ว่าแต่ขับแบบเนี้ยเรียกใช้บริการจะดีกว่าไหมฮะคุณจักรเพชร และในที่สุดก็มาถึงจุดหมายจนได้ที่นี่คือโรงแรมดีอาเกตพัทยาบูติกรีสอร์ทอยู่ห่างจากชายหาดจอมเทียนแค่300 เมตรเท่านั้น โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมเปิดใหม่ที่ตกแต่งอย่างมีดีไซน์หรูหราน่าพักผ่อนในแบบธรรมชาติธรรมชาติจะไม่ธรรมชาติได้ไงฮะดูจากผาน้ำตกจำลองนี่สิครับช่างดูเย็นชื่นใจน่ามาเล่นน้ำผ่อนคลายซะจริงๆนอกจากนี้ที่นี่ยังมีศูนย์บริการนวดสปาอย่างครบวงจรให้พิธีกรของเราได้มานวดเส้นนวดสายแช่น้ำแร่สบายสบาย
Oh yeah.
น้ำมันจะร้อนนิดนึงจะสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรียกพนักงานก่อนน้องน้องครับน้องน้องดูน้ำให้ผมหน่อยฮะน้อง
ฮะ
สวัสดีครับคุณลูกค้ามีอะไรต้องการให้รับใช้ไหมครับ
อ่ะ โอ้โหทำไมพนักงานโรงแรมหน้าตาดีหล่อเหลาขนาดนี้พาวนีช่วยดูหน่อยสิ
โอ้โห พี่หนุ่ยไม่ใช่แล้ว นี่มันน้องทอสลูกเจ้าของโรงแรม
เหรอ โอ้ตายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ทายาทเจ้าของโรงแรมนะครับ น้องทศนะครับ
ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วผมปรับเงี้ยน้ำมันร้อนเหลือเกินเนี่ยผมหน่อยฮะ
<laughs> น้ำเชิญปรับฝั่งนี้ฮะ
อ้าวบอเหรอฮะ
ฝั่งนี้ นี่ครับถ้าร้อนไปปรับมาเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ โอ้แหม
ครับผม
บริการดีจริงๆนะ
ขอบคุณมากเลยครับโอ้โหแหมหล่อยังบริการดีอีก ถามหน่อยครับว่าที่นี่ฮะเราดูแลจัดการบริหารเรื่องของการนวดหรือการผ่อนคลายยังไงกันบ้าง
ของที่นี่เนี่ยเราก็จะมีสปาครบวงจรเลยนะครับ
เราเรียกว่า ลูกค้ามาเนี่ยได้รับความผ่อนคลายครบวงจรแน่นอนเลย
ใช่ครับ
เห็นพิธีกรทั้งสองได้มาผ่อนคลายสบายแบบเนี้ย เห็นแล้วมันอิจฉา ก็ดูสิฮะ คนหนึ่งได้นอนนวดอโรมาแบบสบายๆ ผ่อนคลายชิลๆ อีกคนก็ได้แช่น้ำแร่อาบน้ำอย่างมีความสุข ต้องบอกว่างานเนี้ยเป็นบุญของร่างคุณจักรเพชรจริงๆเลยนะฮะ เนี่ย
เมื่อเข้ามาแล้วครับ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยครับ ต้องการให้เขามาพักผ่อนจริงๆครับหลีกหนีจากความ วุ่นวายจากในเมือง ถ้ามาแหล่งบันเทิงครับหลังจากแหล่งบันเทิงแล้วเนี่ยเข้ามาพักแล้วอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา ก็อย่างที่บอกครับว่า อยากจะตกแต่งและคนเข้ามาพักใช้งานใช้จริง เพราะฉะนั้นการดีไซน์ต่างๆ ก็เพื่อการใช้ประโยชน์ ไม่ใช่การตกแต่งอย่างเดียว
เรียกได้ว่าโรงแรมแห่งนี้มีความ luxury จริงๆเลยครับ แถมยังใส่ใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทำให้ทุกวันนี้ผู้ที่เข้ามาพักอาศัยต่างติดอกติดใจไปตามๆกัน และแน่นอนเมื่อมาถึงจอมเทียนพัทยาทั้งที ทีมงานยิ้มมุมปาก พาคุณผู้ชมไปชิมอาหารรสเด็ดร้านดัง ซึ่งวันนี้เป็นร้านอาหารที่มีชื่อเก๋ๆว่า สุดทางรักตำนานอาหารซีฟู้ดที่มีมานานกว่า 40 ปี จะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่ ต้องไปพิสูจน์กันนะครับ
และอีกจุดหนึ่งครับของการได้มาเที่ยวพักผ่อนในวันสบายๆกับพัทยานะครับก็ต้องแวะมาที่นี่ด้วยนั่นก็คือชายหาดจอมเทียน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
และโดยเฉพาะที่นี่ครับคือร้านอาหารที่อยู่ริมชายหาดจอมเทียนที่ว่ากันว่าชิลที่สุดละเขาชื่อร้านว่าสุดทางรักพัทยาครับ
ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขามีเมนูใหม่ด้วยคุณจักรเพชร เห็นว่า import มาจากเทือกเขาฮิมาลายันเลย
เหรอฮะ โอ้โห
มาช่วยเพิ่มรสชาติของสเต็กและก็ซาซิมิด้วย
รสชาติจะเป็นยังไงนะอยากชิมแล้วตอนนี้
ใจเย็นๆเดี๋ย
น้ำลายไหล
วอดใจนิดนึง
น้ำลายปุน้ำลายพอง
และเมนูเด็ดของร้านอาหารสุดทางรักในวันนี้ก็คือผัดเรือโป๊ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้แล้วลงไปผัดให้หอมใส่ข่าอ่อนปลาหมึกกุ้งหอยปูทะเลลงไปผัดให้เข้ากันจากนั้นใส่กระชายตะไคร้พริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าแดงและใบมะกรูดปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายและซอสหอยนางรมผัดจนทุกอย่างเริ่มสุกเข้ากันจนได้ที่แล้วเพียงแค่นี้ก็จะได้เมนูที่ชื่อว่า ผัดเรือโป๊ะแล้วล่ะครับ สั่งมาพร้อมกับเมนูเด็ดอีกมากมายเช่นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกะหล่ำทอดน้ำปลาปลาเก๋าทอดน้ำจิ้มสามรสและโดยเฉพาะเมนูใหม่ของร้านที่ทำให้พิธีกรของเราถึงกับซีซาร์ในรสชาติระดับตำนานของเขียงเกลือฮิมาลายันที่นำมากินคู่กับซาซิมิ
ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านเราเนี่ยค่อนข้างกว้างที่สุดในโซนจอมเทียน เรามีที่จอดรถค่อนข้างรองรับได้มากกว่า 200 คันนะคะ แล้วเราสามารถรองรับเป็นงานแต่งงานอีเวนต์และการจัดสัมมนาด้วย เพราะว่าในส่วนของทางร้านเนี่ยมีห้องประชุมด้วย เส้นทางค่อนข้างง่ายค่ะ วิ่งเลียบถนนสุขุมวิทมาเลย เลยสี่แยกพัทยาใต้มานะคะ จะเป็นสี่แยก ชัยพฤกษ์จากนั้นเลี้ยวขวาลงมาสุดเห็นทะเล เห็นทะเลปุ๊บเลี้ยวซ้ายตรงมาคุณก็จะเห็นเลยค่ะ ตรงมาอีกสักพักหนึ่งเกือบสุดหาดคุณก็จะเห็นสุดทางรักอยู่ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ
ที่สำคัญครับคุณภาวินีเขาบอกว่าชายไทยอย่างผมนะครับถ้าได้กินเกลือฮิมาลายันเยอะๆจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วย
โอ้โห ไม่น่าหรอกขูดเกลือใหญ่เลยเมื่อกี้
คึกอยู่ตอนนี้คึกมากเลยกำลังคึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
แล้วก็ขอย้ำเตือนอีกสักครั้งครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกกับรายการของเราวันนี้เรามี Gift Voucher 3 รางวัลครับเป็นที่พักสวยๆจากโรงแรม
เออ โอ้โห
The Arcade พัทยาบูติกรีสอร์ทมาให้ 3 รางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นเซลฟี่ตัวเองกับรายการยิ้มมุมปากของเราผ่านหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางแฟนเพจของเราโพสต์เข้ามานะครับ
รางวัลเลย อืม
3 ท่านแรกมอบรางวัลสุดพิเศษนี้ให้คุณผู้ชมไปทันทีเลยนะครับ
เน้นย้ำนะคะว่าโพสต์มาไม่ใช่ inbox มานะคะ และสำหรับใครที่อยากติดตามชมรายการย้อนหลังก็อย่าลืมนะคะ ไปชมกันได้ที่ Facebook Fanpage ยิ้มมุมปากกดไลค์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชมครับสัปดาห์หน้าผมและคุณภาวนีและทีมงานจะพาไปยิ้มมุมปากที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินได้แล้วกินได้แล้ว ไปเลย
พยายามผ่านแล้วเอยมองมาทางโนนทะเลนะ
เขาไปนานแล้ว โอ๊ย
เดี๋ยวดิ
ใช่ไม่ใช่
คนนี้ไม่ใช่เต่า เอา
ว้าย
อันนี้เต่า
โอ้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 
ลูกคอไว้ลูกคอไว้
นี่หนูเป็นเชียร์
ลูกคอลูกคอลูกคอไว้ลูกคอไว้
หนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์เขาเนี่ย
เอาไปไหนล่ะโอ๊ย ยังไม่ทันอะไรเลยวันนี้
จุดดี
ฮะ
ก็จะเอา react ให้กล้องจับ react
เอามาไม่พี่กดได้ยังไม่ปังปังได้ยังไม่ปังปังได้ยัง ฮะ